สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Up Skill for Teacher นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับนาริยอดวิชาครับ ผมก็เป็น Senior Supervisor รายการ IBS Zoom นะครับผมวันนี้ก็จะมาเรียกว่ารีวิวการใช้งาน Zoom ขั้นพื้นฐานเพื่อการเรียนการสอนนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทะเบียนการใช้ Zoom เบื้องต้นนะครับเพื่อใช้งานสำหรับเวอร์ชัน Basic Version หรือเวอร์ชันฟรีนั่นเองนะครับผม หัวข้อที่ 2 ก็เป็นเกี่ยวกับการเปิดห้องประชุม Zoom นะครับผม หัวข้อที่ 3 เกี่ยวกับการทำหน้าที่ host การบริหารจัดการ เปิดปิดไมค์เปิดสื่อและการ share screen นะครับผม และเรียนรู้วิธีการป้องกันคนที่ไม่ต้องการให้อยู่ในห้อง Zoom ครับ ให้ออกไปรอใน waiting room ก่อนนะครับผมครับ แล้วก็ข้อที่ 5 นะครับ เราจะรู้ถึงวิธีการใช้ฟังก์ชันการเขียนบนหน้าจอนะครับ เมื่อทำการ share screen ไปแล้วนะครับ ข้อที่ 6 รู้ถึงวิธีการใช้ฟังก์ชัน Immersive View ก็ตรงนี้จะเป็นการจำลองเหมือนเราอยู่ใน classroom ห้องเรียนเดียวกันเลยนะครับ ข้อที่ 7 รู้ถึงวิธีการใช้ฟังก์ชัน Breakout Room หรือเรียกว่าการสร้างห้องประชุมย่อยนะครับ และข้อที่ 8 นะครับ เป็นการประยุกต์ใช้โปรแกรม Quizizz กับโปรแกรม Zoom ร่วมกันนะครับ โปรแกรม Zoom คือโปรแกรมอะไรกันนะนะครับ โปรแกรม Zoom ก็เป็นโปรแกรมที่ไว้ใช้สำหรับ การเรียนการสอนหรือว่าการประชุมสัมมนาออนไลน์นะครับ ผมก็รองรับทั้ง ระบบปฏิบัติการทั้ง Windows นะครับ Mac iOS แล้วก็ Android นะครับ ซึ่งเวอร์ชันฟรีที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ ก็รองรับผู้เข้าร่วมการประชุมกว่า 100 คนเลยนะครับ และสำหรับ ทุกท่านที่จะต้องการใช้ห้องประชุม Zoom มากกว่า 100 คนนะครับ ตั้งแต่ 300 500 1,000 เนี่ยครับ ก็สามารถซื้อลิขสิทธิ์ของ Zoom นะครับในเวอร์ชัน License ได้นะครับผม และในปกติพวกเรานะครับจะใช้งาน Zoom ได้นานถึง 40 นาทีนะครับในเวอร์ชัน Basic นะครับ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ Zoom ได้มากกว่า 10 นาที โดยการตั้งค่า Schedule นั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ จะมาเรียนรู้ถึงวิธีการใช้งาน Zoom นะครับ ว่าเราจะใช้งาน Zoom ได้ยังไงนะครับ ซึ่งการใช้งาน Zoom ครับเราสามารถเข้าไป register หรือว่าลงทะเบียน ในโปรแกรม Zoom ให้เรียบร้อยก่อน โดยสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ zoom.us นะครับ โดยเราต้องสมัครการใช้งานก่อนนะครับผม ข้อที่ 2 คือเข้าผ่านระบบ SSO นะครับก็เป็นการยืนยันตัวตน คือตรงนี้เราต้องมี Company Domain กับโปรแกรม Zoom ก่อนนะครับ และข้อที่ 3 คือ ทำการเข้าใช้งานผ่าน Google นะครับ และข้อที่ 4 คือทำการเข้าใช้งานผ่านโปรแกรม Facebook ซึ่ง เรานะครับสามารถ ใช้งานง่ายสุดคือให้ลงทะเบียนผ่านโปรแกรม Google นะครับผม เมื่อเรานะครับ ทำการเข้ามาที่เว็บไซต์ Zoom เสร็จแล้วใช่ไหมครับ จะเห็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ให้ทำการครับเลื่อนเมาส์นะครับไปที่นะครับคำว่า sign up is free นะครับผมแล้วก็เลือกรูปแบบในการเข้าสู่ระบบนะครับ ในที่นี้ตัวอย่างจะทำการเข้าสู่ระบบโดยโปรแกรมผ่าน Google นะครับผม เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วตรง Google ใช่ไหมครับก็ เราก็ทำการใส่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ password ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ผมเพื่อทำการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ใช้อีเมลไหนก็ใช้อีเมลนั้นตลอดเลยนะครับ ผมจะได้ไม่จำสลับกับการใช้งานอื่นๆนะครับ และเมื่อเราทำการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ผมในส่วนของโปรไฟล์ของ User Zoom ของเรานะครับ และให้มาดูตรงนี้ครับผมด้านล่างเลยนะครับ ผม จะเป็นในการแจ้งเตือนว่าของเราเป็นเวอร์ชันแบบ Basic นะครับ ใช้งานพร้อมกันได้ 100 คนนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับ Time Zone นะครับ และ Date Format แล้วก็ Time Format ซึ่งปกติค่า Default นะครับ ที่เขาตั้งมาให้เรานะครับ จะเป็นในส่วนของ Pacific อเมริกานะครับ ให้เรามาตั้งค่าให้กับเป็นประเทศไทยนะครับ ตั้งค่าให้เรียบร้อยเนาะเลือก format ของเวลาให้เรียบร้อย format ของวันที่ให้เรียบร้อยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ผมจะมา เรียนรู้กับการสร้างห้องประชุมจากหน้าเว็บนะครับผมก็ให้เรานะครับเข้ามาที่คำสั่งนะครับผมในเมนูคำว่า meeting นะครับ meeting ตรงนี้เลยนะครับผม เรามาที่ด้านขวามือนะครับผมให้คลิกไปที่คำว่า schedule นะครับ a meeting นะครับเพื่อสร้างห้องประชุมนะครับผม เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับผมเข้าทำตามขั้นตอนเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ให้เราทำการตั้งชื่อห้องประชุมนะครับ ข้อที่ 2 คือเราสามารถใส่รายละเอียดเข้าไปได้ถ้ามีนะครับผมและข้อที่ 3 คือใส่ช่วงเวลา ของการเริ่มต้นการใช้งานนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ผมก็ให้ตั้งค่าเวลาตรงนี้ครับให้มากกว่า 40 นาที ก็จะทำให้เราสามารถใช้งาน Zoom ได้มากกว่า 40 นาทีครับผม ข้อที่ 5 นะครับ Meeting ID ครับผมก็เป็นการเลือกแบบ auto ที่ระบบ gen ให้ หรือว่าเราจะใช้แบบว่า Personal ID ก็ได้นะครับ ตรงนี้แนะนำให้ว่าให้ใช้ในส่วนของที่ระบบ gen ให้แบบ auto นะครับผม ข้อที่ 6 Security คือการตั้งค่า Password นะครับ ตรงนี้สามารถตั้งค่ารหัสการเข้า Zoom ได้ขั้นต่ำคือ 3 ตัวนะครับผม และข้อที่ 7 นะครับผมเกี่ยวกับคำสั่ง waiting room นะครับก็ให้ผู้ใช้งานเข้าร่วมได้ก็ต่อเมื่อ host อนุญาตเท่านั้นนะครับผม ข้อที่ 8 นะครับผมการตั้งค่าของวิดีโอทั้ง host และก็ participant นะครับ ก็เมื่อการเริ่มต้นการใช้งาน Zoom ก็ให้เขาปิดกล้อง auto นะครับผม และข้อที่ 9 มีอะไรบ้างนะครับผมก็เกี่ยวกับการ อนุญาตให้ผู้ใช้งานนะครับ เข้าร่วมได้ตลอดเวลานะครับผม 2 คือเปิดมาปิดไมค์ผู้ใช้เมื่อเข้าห้องสัมมนานะครับ 3 คือเป็นระบบ Auto Record ลงในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ และข้อที่ 4 คือจำกัดการเข้าถึงพื้นที่บางพื้นที่นะครับผม เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วก็ให้เรากลับมาคลิกคำว่า Save ได้เลยนะครับ นะครับผมเมื่อเราสร้างห้องประชุมเสร็จแล้วก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปึ๊บในส่วนของ Topic นะครับก็คือชื่อห้องประชุมที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เลยนะครับผม ในส่วนของ Time ก็คือเป็นเวลาการเปิดห้องนะครับที่สำคัญคือ add to ตัวนี้สำคัญมากเลยสำหรับคุณครูที่มีปฏิทินอยู่แล้ว เช่น Google Calendar นะครับ Outlook Calendar หรือว่า Yahoo Calendar เราสามารถ add ปฏิทินการสอน ของวิชานี้แล้วเข้าลงไปในปฏิทินของเราได้เลยครับ ก็จะได้ manage การเรียนการสอนของเราได้นะครับ การง่ายต่อการจัดการเรียนการสอนของครูเลยนะครับ และต่อไปคือส่วนของ Meeting ID ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ จะเป็นรหัส 11 หลักแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว Passcode 3 ตัวขึ้นไปนะครับผม ตรงนี้อยากให้ดูตรงนี้ครับผมในส่วนของ Invite Link นะครับ ส่วนใหญ่คุณครูจะมีกลุ่ม LINE หรือกลุ่ม Facebook กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็สามารถเนี่ย copy link ตรงนี้เลยครับ ส่งมาให้เด็กๆได้เลยนะครับ ก็จะง่ายต่อการเข้าใช้งาน Zoom โดยที่ไม่ต้องกรอกทั้ง Meeting ID แล้วก็ Password นะครับ นะครับผม ต่อไปเลยนะครับ และเมื่อเราทำการ คลิก Start Meeting ด้านบนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้คือเขาจะถามเราว่าเราจะ launch meeting เลยหรือเปล่า คือการจะเริ่มต้นการประชุมหรือว่าเริ่มต้นการเรียนการสอนเลยไหมก็ให้กดตรงคำว่า launch meeting ได้เลยนะครับ ถ้าคุณครูยังไม่เคยติดตั้งการใช้งาน Zoom นะครับ โปรแกรม Zoom ในเครื่องเลยก็เขาใช้ดาวน์โหลดก่อนก็ให้ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ก็รอการ process ของโปรแกรม Zoom สักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะใช้งานได้นะครับ ให้เรากลับมาคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็คลิกคำว่า Open Zoom Meeting นะครับผม ก็จะพาเราเข้าไปสู่โปรแกรม Zoom ที่ติดตั้งไว้ที่เครื่องของเราทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็ PC นะครับ พอเราเข้ามาที่หน้าตาของ Zoom แล้วใช่ไหมครับเขาก็จะถามเราก่อนว่าเราจะ join meeting with computer audio หรือเปล่า ก็ให้เรา join audio เข้าไปด้วย คือจะนำเสียงที่เราจะสอนนี่แหละเข้าไปใน Zoom ไม่งั้น คุณครูก็จะเหมือนพูดไปแต่เด็กก็ไม่ได้ยินเพราะว่าเราไม่ได้ join audio นะครับ ส่วนหน้าตรงนี้จะเป็นในส่วนของ info ครับ ให้คุณครูเอาเมาส์ไปคลิกที่ รูปโล่สีเขียวตรงนี้นะครับผมก็จะเจอ info ของห้อง Zoom ของเรา บางทีเมื่อกี้เราลืมก๊อปลิงก์ Zoom ก็สามารถมาก๊อปลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อส่งให้กับเด็กๆ ผ่านทางช่องทาง LINE แล้วก็ Facebook ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เมื่อ Copy link เสร็จแล้วตรงเมื่อกี้ครับจะกลายเป็นสีเขียวนะครับ เขาบอกว่า Copy to Clipboard แล้วนะครับผม ครับแล้วก็วันนี้เราก็มาเรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าเรา สามารถเข้าไปลงทะเบียนโปรแกรม Zoom ได้อย่างไรนะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าการเปิดห้องประชุม Zoom ผ่านทางหน้าจอเว็บไซต์ได้นะครับผมก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะครับ เพื่อที่จะได้ ไม่หลงลืมนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าการใช้ Zoom ได้อย่างถูกต้อง สามารถ add ปฏิทินเข้าไปในที่โปรแกรมต่างๆของเราเช่น Google Calendar นะครับ Outlook Calendar หรือว่า Yahoo Calendar ได้นะครับ จะเป็นการไปทบทวนว่าเราจัดตารางสอนเราเป็นยังไงบ้างนะครับผม สุดท้ายแล้วก็พบกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ